นะ ยืนล่อเป้านะครับยืนล่อเป้า เอ้ยเอ้ยนั่นแหละแล้วเอ็นอ้อยเห็นไหมให้มันทรมานอีกอ้อยย่อ แล้วแอนนี่ล็อกส้น นะ ยืนล่อเป้านะครับยืนล่อเป้า นะ บล็อก ไม่ให้โดนเตะก่อน บล็อกไม่ให้เขาชกได้นะครับแล้วเตะให้สะดวกปุ้มเห็นไหมให้ล่วงในทีแรกนะกูจะเตะอ่ะอีกทีหนึ่ง ปูมให้พับพอเขาล้ม เราแอนได้เห็นไหม แต่เพื่อ ขยับ เห็นไหม แล้วล็อก แอน นะ อันที่สามหรือมารัด โทษอันที่หนึ่ง ย่อลงไป นะ ย่อ แล้วแอนนี่นะขยับเล็กน้อยเพื่อให้เตะได้สะดวก พัว พัวเห็นไหมแล้วมาล็อกนะข้อเท้า จัดให้ชิดล็อก ได้ต้นล็อกส้น นะจับขา จับขาคู่ไว้ อ่ารวบไว้อ่าไม่ว่าเขาจะจับแบบไหนก็แล้วแต่ปล่อยออก บิด forward กลับ ถ้าไม่กระชับให้ย่อลงนะครับแล้วบิดใหม่ เห็นไหม บิด อ่าอย่างนี้เป็นต้น สามพอมันหลุดจากการจับ รัดให้ชิด เพื่อไม่ให้เขาเตะหรือถีบเราได้ ฮะโยก ย่อโอ้ ย่อ นะโยกย่อ แต่ปรับขาให้กระราบเห็นไหมทิ้งน้ำหนักทับแขนปั้ม ปั้ม ปั้มพอมันหลุดขึ้นมาเซตท่าใหม่ครับ ให้งัดกับลำตัวเอามือสอดเข้าไป มาล็อก หนีบรักแร้ ให้มันรัดกุมขึ้น นะนะครับล้มมาให้เฉียงองศางี้เลย นะแล้ว ดัน ใช่ไหมดันอ่ะดูนะ ดันไปทางโน้นถีบมาทางโคนโคน เห็นไหม เวลาเขาพยายามแก้นะครับเราก็ปล่อย ให้เขาแก้อันนี้คือกรณีที่มันยังไม่รัดกุม มันเน้น ล็อกเท้า มันเน้น เห็นไหม เพื่อให้เขาปล่อย แล้วก็มันเน้น นะเป็นต้น หรือบิด นะนะบิดเป็นทางดูนะ แต่ว่าเรามันไม่ตึงมากให้ดันกับพื้นเลย ดูนะแต่ว่าเรามันไม่ตึงมากให้ดันกับพื้นเลย นะถ้ามันไม่ตึงมากมันมีตัวช่วยเยอะ โอเค มานะครับ ปูมเห็นไหมพอเขาล้มเราจะลงไปล็อกล็อกขาเดียวก็ได้เพราะหัวเขาเด้งปั๊บอ่ะตุ้มแล้วแอน เห็นไหม เป็นต้นเตะไปที่หัวตั้ม เห็นไหม มันจะงัดเองจากท่าเดิม นะงัดเอง เห็นไหมแต่ขานี้ต้องหนีบ นะแล้วเอาข้อพับล็อกส้น แล้วเอามือนี้มาช่วย เราได้กระชับแน่นนะ บิด <coughs> มันจะเห็นไหมงัด งัดงัดให้มันตึง นะตำแหน่งนี้เขาเตะได้เห็นไหมขาบล็อกไว้ บล็อกขาไว้แต่ไม่ใช่เป้าหมายหลักเราเห็นไหม งั้นล็อกแขนมาบล็อกไว้ ให้เราถนัดได้เลย นะล็อกตรงเป้าก็ได้นะเน้นนะครับเป็นต้นล้ม แต่อันนี้เวลาเราล้มมาอย่างนี้ ล้มให้ขาเรามาบล็อกขาเขาขวางไว้ไม่ให้เขาเอามาใช้งาน เห็นไหมแอน เห็นไหมเป็นต้นนะครับหรือนะล็อกไว้อย่างนี้ นะแล้วมาจับ อ่ะใช้ได้หรือ ไม่ดันนะเกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้ตั้งแต่แรกเห็นไหม ก็ใช้ได้หรือเอามาฝั่งนี้เลย นะ ก็ใช้ได้ก็จะห่างเขา ได้ทั้งสองแบบเห็นไหมดูนะถ้าข้างนี้ดันอย่างนี้จะตึงมาก เห็นไหมจะตึงมากมาดูนะวิธีเพิ่มความตึง รีด ให้มันกระชับ รีดให้มันกระชับ เพราะการล็อกในลักษณะที่สี่เราเลือกได้เยอะ ใช่ไหมเลือกได้เยอะงัดเข้าไปรีดเข้ามา อ่ะถ้าถ้าเราไม่รีดอ่ะดูนะ ล็อกธรรมดามันก็ได้หรือล็อกธรรมดาก็ได้แต่อย่างนี้ถ้ารีดเห็นไหมไม่ต้องกลัวมันจะหลุดเลย รีดแล้วแอน จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้